วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ สิบ ถนนหนองจิก อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ได้รับการพัฒนาตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยทีมบริหารที่เข้มแข็ง นายวิทยาตันยืนยง ผู้อำนวยการ นางศศิธรอ่อนโพเตีย รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาวปาริชาติธีระเศรษฐกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางประกายแก้วสุภอักษร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายโกวิทนวลศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา โดยบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ด้วยองค์ความรู้ที่เป็นระบบ และด้วยหลักคุณธรรม เพื่อความสำเร็จร่วมกันทั้งองค์กร บริหารงานภายใต้ปรัชญา
ทักษะเด่น เน้นคุณธรรม เลิศล้ำวิชา พัฒนาสังคม วิทยาลัยอาชีวศึกษา ปัตตานี สวัสดีครับ กับผมปนัสศรีภูวนาถนักศึกษาสาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับวิทยาลัยอาชีวศึกษา ปัตตานี
อัตลักษณ์ ทักษะอาชีพมาตรฐาน ใฝ่ใจบริการ ตรงต่อเวลา อัตลักษณ์คุณธรรม ซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา รักษาวินัยดีเยี่ยม เปี่ยมจิตสาธารณะ
อยากรู้หรือยังครับว่าวิทยาลัยของเราเปิดสอนสาขาวิชาอะไรกันบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ
สาขาวิชาการบัญชี
ถ้าคุณชอบตัวเลขและชอบการทำงานอย่างเป็นระบบ ที่นี่สาขาวิชาการบัญชี
สาขาวิชาการตลาด
สาขาวิชาการตลาด การตลาดสร้างบุคลิก เก่งเทคนิคหารายได้
สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก
เรียนรู้ประสบการณ์การทำงานกับสถานประกอบการที่มีชื่อเสียง เตรียมความพร้อมสู่การบริหารธุรกิจของตนเองด้วยความมั่นใจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก
สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์
Your virtual assistant. How can I help?
สาขาวิชาการจัดการสำนักงาน
ที่นี่เรามีห้องเรียนที่ทันสมัย และสอนให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง สาขาวิชาการจัดการสำนักงาน สอนให้ปฏิบัติงานสำนักงานอย่างมืออาชีพ
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล
สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สร้างสรรค์ธุรกิจให้ก้าวทันยุค ทันสมัย ก้าวให้ไกล ก้าวไปกับเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล
สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก
ไปเอาของหน่อยดิ
ฟิต
อ่ะมีอะไร
ม่วนไปกินข้าวกับใคร
กูไม่ได้ไปเลย
มีคนเห็น
ไม่ไปไง
แล้วถ้าไม่ได้ไปแล้วเขาจะเห็นได้ยังไงอ่ะ
เอ้า
คนใหม่ใช่ไหมเนี่ย
บอกไม่ได้ไปไง
แล้วเพื่อนเราอ่ะ แล้วเพื่อนเราอ่ะไหนบอกว่าถ้ามีคนใหม่เราจะบอกเพื่อนเรา
เฮ้ย
เห็นจิตใจเพื่อนเราเป็นไงจู่ๆก็ไม่บอกทำกันอย่างนี้หรอ
ก็ไม่ได้ไปไง
ฮะ ลูกผู้ชายทำได้แค่นี้หรอ
โอเคคัดคัดคัด อ่ะ
เออเราฟิตทีเนี้ยเราต่อไปอ่ะเราจะไปเล่นซีน
อ๋อ
ก็คือมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออโอเคโอเค
ที่จริงอ่ะมันก็ต้องเฟกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรจริงแล้วคุณมาทำอะไรตรงนี้
เออเออ
สร้างสรรค์ผลงานกราฟิกที่ทันสมัย ก้าวสู่วงการการผลิตสื่ออย่างมืออาชีพ แผนกวิชาศิลปกรรม
สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ สาขาวิชาเทคโนโลยีแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์
สรรสร้างผลงานด้วยความปราณีตทลายทุกขีดจำกัดด้วยสองมือ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์
สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ
หนทางสู่เชฟมืออาชีพ รังสรรค์เมนูที่ใช่ ก้าวไกลสู่ระดับมิชลินสตาร์ ที่นี่สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ
ศาสตร์ และระดับปริญญาตรีหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ประเภทวิชาเทคโนโลยีคหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการต่อเนื่อง วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน สาม ครั้ง ภายในระยะเวลา สิบ ปี มีนักศึกษารางวัลพระราชทานรวมทั้งสิ้น เก้า คน และรางวัลระดับชาติอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น รางวัลการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐานระดับชาติ รางวัลโครงการอวดดีอาชีวะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี
เรียนอย่างมีความสุข จบอย่างมืออาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี